นี่ก็แบบว่าพากันมาเดินบน <laughs> เดินรอบนะครับ คือวันนี้อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะทุกคน เพราะว่าเราก็ นั่งรถไฟมาถึงประมาณเที่ยง ตอนนี้ก็เดินกันอยู่ประมาณแบบเนี้ยกำลังจะสองเกือบสองชั่วโมงแล้ว ก็ แบบเที่ยวแบบชิลๆ ถนนชาวฉลาดนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปตรง โอ้โหอันนี้มันเป็นแบบ ร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ เดี๋ยวเดินไปริมน้ำเพราะว่าวันนี้เราพักโรงแรมริมน้ำแต่ว่า ทางโรงแรมถามว่าจะพักโรงแรมแบบวิวแม่น้ำหรือว่าวิวเมืองเราก็เลยเลือกวิวเมือง <laughs> เพราะว่าวิวเมืองมันถูกกว่าร้อยหนึ่ง <laughs> เราก็ต้องแบบว่าประหยัดเนาะเดี๋ยวน้ำเราค่อยเดินไปดูนะเอาด้านล่างเราไม่ต้องดูบนห้องเฮ้ยอันนี้แบบ อ๋อนั่นจะเป็นตึกแบบว่าเช่าทำงาน ฟ้า ฟ้าเหมือนฝนจะตกอยู่นะวันนี้ นี่คือพากันเดินแบบ ตามทางไปเรื่อยเปื่อยนะ ก็สนุกดี เนี่ยเดี๋ยว หลังจากนี้ก็เดี๋ยวแบบนั่งไป อำเภออื่น บรรยากาศ อำเภอ BanPong โอ้สวยมาก อาคารแบบ อาคารมันมีแบบว่า ใบไม้เป็นเครือเป็นเครือแบบ อยู่ข้างบน <laughs> สวยเชียว เนี่ย โอ้โหสวยเชียว นี่หลังจากที่ อ๋อแต่ว่าถ้าแบบเราเดินตรงไปอะ ตรงนู้นมันไม่ไกลเท่าไหร่นะแต่อันนี้เราเดินอ้อม ไก่ทอด อันนี้คือแบบฟิลออกมานอกเมืองหน่อยเนาะ นี่ไง โรงแรมบ้านคุณนาย เนี่ยบ้านคุณนายอุ้ยเป็นคาเฟ่ด้วยหรอ ใช่เลยนี่เลย โรงแรมข้างในข้างในเลยอุ้ยอันนี้อันนี้เป็น อาคารอเนกประสงค์ ไม่อาคารอเนกประสงค์ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านล่าง อ๋อมีคาเฟ่ด้วยนะนายคาเฟ่ เอ ร้านเขา เดี๋ยวรอเช็คอินสักครู่นะครับ บรรยากาศประมาณนี้ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ชื่อว่าบ้านคุณนาย BanPong นะครับ อันนี้คือห้องริมน้ำนี่ก็คือ ทางโรงแรมก็คือแบบว่า เอ่อให้มาอยู่ฝั่งด้านนี้ไปชมวิวริมน้ำเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศภายในพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ นี่ก็จะมีแบบว่ากระจกนะวางรองเท้า ห้องน้ำ อันนี้กระเป๋ากระเป๋าอาจจะวางแบบเกะกะนิดนึง นี่ก็จะมีแบบ เอ่อถังขยะ มีแบบ นี่นะฮะมี อุปกรณ์เดี๋ยวเรามาดูอันนี้อันนี้เป็นน้ำที่เราซื้อมากิน อันนี้ก็จะเป็น ผ้าเช็ดตัวนะฮะผ้าเช็ดหน้า นี่ก็จะเป็นแบบว่าพวกอุปกรณ์ใช้ต่างๆ ทิชชู่นี่มี ไวไฟ มี เอ่อกระต้มน้ำนะครับน้ำเปล่าชากาแฟ ทีวีอย่างนี้นะไม่รู้บรรยากาศสวยมากเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในห้อง อันนี้คือ เป็นห้องแอร์นะ มีโต๊ะสองฝั่งนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟนี่ปลั๊กไฟดีมากเลยปลั๊กไฟอยู่ตรงหัวหัวเตียงแล้วก็มีสองฝั่งนะฝั่งนั้นสองช่อง ฝั่งนี้ก็สองนะครับ ก็คือ เวลาแบบนอนเล่นมือถือหรือว่าชาร์จแบตอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถชาร์จที่สองฝั่งนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ห้องสวยมากทุกคน ห้องสวยมาก <laughs> เดี๋ยวพาไปพาไปดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้ดีกว่า ฝั่งด้านนี้ อุ้ยอันนี้ก็ไปเดินเล่นได้นะเนี่ย เป็นอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมือง BanPong นะครับอยู่ริมน้ำเลยสวยมาก อยู่ใกล้กับป้องกันดับเพลิงนะครับ วิวดีมากเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้านนี้ ว้า อย่างเวอร์ โอ้สวยมาก วิวิววิวน้ำจริงๆอ่ะถ้าใครมามาพักวิวน้ำได้นะเนี่ยวิวน้ำสวยกว่าคือเราเราไม่เห็นของจริงไงเราดูแค่ในแบบเพจไง
แม่น้ำแม่กลอง
คือดูในเพจอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยดูเอาวิวเมืองก็ได้นะวิวเมืองก็ณณตอนที่เรามาตอนนี้นะก็คือมันจะมีแบบแต่ละวันอาจจะไม่เท่ากันอย่างแบบวิวเมืองก็จะถูกกว่าวิวเนี้ยหนึ่งร้อยบาทนะ ถ้าแบบใครชอบเนี่ยวิวน้ำแต่วิวน้ำก็วิวบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ นี่เห็นปะ
เย็นน่าจะเย็นตอนนี้ยังเย็นอยู่
อืม อากาศเย็นมากแล้ววิวสวยมากเลย อุ้ยสามารถแบบนั่งไลฟ์แล้วก็ <laughs> ให้คนดูวิววิวธรรมดาธรรมชาตินี้ได้นะเนี่ยอันนี้คือห้องห้องพักอื่นนะครับก็จะมีแบบสามห้องนี่เรียงกัน ชั้นสองก็มีตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นสามนะ ชั้นสองก็มีเนี่ย อันนี้คือเป็นแบบโซนรับประทานอาหารด้านล่างอะไรนะวิวดีมากทุกคน เดี๋ยวถ้าใครมาก็แนะนำที่นี่ได้เลยอยู่ใกล้ๆกับ เอ่อในเมืองเลยนะ เนี่ยถ้าใครมาเที่ยว BanPong อ่ะแนะนำที่นี่เลยเพราะว่า ซันอ่ะส่วนมากเวลาดูข้อมูลซันก็จะดูแบบข้อมูลโรงแรมดูอะไรเงี้ยแล้วก็ดูพื้นที่ดูระยะทางเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเดินจากสถานีรถไฟ BanPong มาที่นี่ได้โดยที่แบบไม่ต้องนั่งรถไม่ต้องอะไรเลยเดินมาแบบสบายๆอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำด้านในนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เขาเปิดไฟไว้ให้แล้วเนาะ ว้าว วิหอมมาก นี่เขาทำ <laughs> อุ้ยเขาเพิ่งทำเสร็จเลยเนี่ย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่าห้องน้ำนะครับก็จะเป็นแบบเอ่อห้อง เนี่ย แบบนี้แล้วก็ด้านในจะเป็นห้องอาบน้ำ แบบนี้ก็จะเป็นแบบฝักบัวนี่มีแบบว่า สบู่แชมพูไว้ให้นะครับฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับห้องน้ำเขาแบบ แบ่งโซนดีเนาะ โซนเปียกโซนแห้งแล้วก็หอมมากเลย เพิ่งทำแบบ ความสะอาดไป เป๊ะอยู่นะ ในราคาณตอนนี้นะอันนี้คือเราบอกราคาแบบในในช่วงนี้ซึ่งแต่ละเดือนเขาก็อาจจะราคาปรับเปลี่ยนอย่างที่เรียนแจ้งไปนะทุกคน ก็คือห้องเนี้ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับอาจจะแบบแล้วแต่ช่วงเดือนช่วงเวลาช่วงอะไรอย่างงี้นะถ้าเทศกาลวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแบบลองสอบถามที่เพจดูก่อนอีกทีนึงเนาะ นี่บรรยากาศแบบ ดีมากเลยนี่เรานอนแบบนอนตรงนี้นะ แล้วก็ดู วิเนี่ยสวยมาก วิวมัน เออมันมันเป็นวิวทางนี้ด้วยเนี่ยมีวิวนี้ด้วยแล้วก็มีวิวด้านด้านซ้ายตรงนี้ด้วยสวยมาก ก็เดี๋ยวเราก็จะแบบพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งแล้วก็ ถ้าฝนไม่ตกเนาะก็อาจจะแบบเดินเล่นนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับ สวยมาก เดี๋ยวให้ดูวิวด้านนอกอีกนิดนึง นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้ยฝนฝนตกแรงมากฝนตกแรงมาก เอาไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ยฝนตกแล้วอ่ะ โอ้ คือไปไหนฝนก็ตก ไปไหนก็พาฝนไปด้วย ดูนี่บรรยากาศอะ ตอนนี้เราอยู่ริม ริมน้ำนะครับ บรรยากาศดีมาก โอ้เว้ยอุ้ยฝนตก